ผมสวนให้เพื่อนนะ ตายปะ ติดเลตาย สวย triple kill พิเศษ โปรโมชั่นเดือนมีนาคมเติมเกมที่ Codashop ผ่าน dtac ทุกๆ 300 บาท รับเงินคืน 50 บาทตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ 3,000 สิทธิ์แรกเท่านั้นครับ เติมกันเร็ว บริการเติมเงิน Codashop เชื่อถือได้เป็น partner กับค่ายเกมดังต่างๆ โดยตรง ไม่ว่าจะเป็น League of Legends เวอร์ชัน PC Teamfight Tactics LoL Wild Rift Valorant ก็สามารถเติมเกมผ่าน Codashop ได้แล้ววันนี้ มีช่องทางชำระเงินต่างๆ มากมาย มีโปรโมชั่นลดราคาดีๆ ตลอดเวลาด้วยนะครับ และอย่าลืมเติมผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง Lloyd Style นะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมที่ กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ มา คลิปนี้นะครับมีน้องๆหลายคนถามเข้ามาว่า เฮ้ยทำไม Draven มันโหดจังอะพี่ทำไมในการแข่งขันเนี่ยมันถึงหยิบมาแล้วมันไม่ตาย โอ้ผมจะบอกเลยนะว่าตอนนี้ Draven เก่งมากนะครับ เพราะว่าเจอตัวหลายตัวไม่มี mobility นะ Draven จะชอบมาก เพราะว่าตีแบบไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับ และ Draven เนี่ยเป็นตัวที่ตบไอ้พวก ADC เลนล่างนะครับ แล้วก็บวกนัวๆเนี่ยก็จะเก่งมากนะครับ เอาโอ้มาถึงบวกกันนัวจัด บอกบวกนัวๆบวกนัวจริงครับ บวกนัวบวกนัวจริงเลยอะ ก็ต้องใส่วะ โอ้ยเอาไอ้นี่พอดีนะ คือ Draven ถ้ามันได้ kill ไอ้ต้นเกมมันแม่งโคตรโกงเลย มันจะได้แบบพวก long sword เข้าเลนแล้วแบบว่าไล่ตบนะครับ ตะกี้ผมกะแลกกับแฟตเลยนะ โอเคครับ <coughs> เทคนิค Draven นะครับเวลาเข้าเลนเนี่ยพยายามมี 2 ขวานตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเข้าเลนเนี่ยคุณต้องรู้เทคนิคอันนี้นิดนึง ต้องกด skill 1แล้วก็ตี creep นะครับ ตี creep เสร็จลากไปประมาณตรงนี้แล้วก็กด skill 1อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะทำให้ Draven เนี่ยมี 2 ขวานนะ โอ้ยอันนี้ผมไปช่วยไม่น่าทันนะครับ แต่ว่า เกมนี้นี่ไม่ได้ไม่ทันนะครับ ช่วยไม่ทันก็เลยไม่มี 2 ขวานมีขวานเดียวเข้าเลนนะครับ ปกติมันจะมี 2 ขวานเนาะ วิธีทำ Draven 2 ขวานเข้าเลนนะครับ คือเราต้องช่วยป่าตีนะครับผม แล้วเราก็สามารถลากขวานมานะครับ พอเราลากขวานมาเสร็จเนี่ยมันจะมี cooldown แป๊บหนึ่งใช่ไหมครับตรงหลอดเหลืองนะครับ พอใกล้หมดเนี่ยให้เรากด skill 1เราจะมี 2 ขวานเข้าเลนนะเนี่ย แล้วทีนี้เราก็สามารถกดดันอีกฝ่ายได้ละ เพราะว่า damage ตอนต้นเราเยอะมากนะครับ2ขวาน อันนี้มีขวานเดียวไปก่อน เพราะว่ามี อีเวนท์ที่ไม่คาดฝันนะครับ เราเข้าไปช่วย jungle ไม่ทัน โอเค laning phase เนี่ย Draven พยายามอย่าดันมาก แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ดันเลยนะ ก็ต้องแบบ hold lane ไว้อยู่ตรงกลางนะครับ หรือว่ามาอยู่ในดินแดนเรา ให้มันมีพื้นที่ในการไล่บวกไล่ไคนะ Draven จะเก่งนะ โอเคแล้วเราก็ต้องเอาเลเวล2ก่อนให้ได้นะครับ หรือว่า2เท่าก็ได้2เท่าก็ได้ เพราะว่า Draven มันโหดอยู่แล้วอะ โอ้โห โอเค ไม่ตายเราไม่ตาย เสียดายว่ะถ้ามีแฟดนะ ถ้ามีแฟดตะกี้ผมแฟดหลบแล้วก็น่าจะสวยเลยเฮ้ย jungle เรามา jungle เรามานะ สวยนะเนี่ย แต่ว่าผมก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะ เพราะว่าคาม่ามันรอ skill เราอยู่ โอเค เราได้ last shot ด้วย last shot ขอให้บอก เรื่อง last shot เราไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมไม่อยากจะตายนะ เพราะว่าถ้าผมตายผมจะเสีย minion พวกนี้ไปนะครับ แล้วมันไม่คุ้มเลยกับการที่เราเสียเวลาตาย ผมเลยไม่ได้เข้าไปนะครับตะกี้รอคาม่ามัน skill คือถ้าคาม่ามันไม่ skill นะครับ มันก็จะโดนเพื่อนเราตีอยู่อย่างนั้นนะครับ แต่ถ้ามัน skill ปุ๊บผมก็จะเข้าไปลาดได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคตะกี้เป็น play ที่ดีของจาวันโฟนะครับ ที่เขาตัดสินใจลงมา gank ล่าง คือ jungle เวียดนามเนี่ย มัน gank กันเร็ว gank กันดุนะครับ gank กันเร็ว gank กันดุมาก โอ้โหภาพด้านบนไม่มีไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยว ตอนเข้าเลนผมคิดว่าผมน่าจะออก damage ไปตบเลยนะ เกมนี้นะ damage ไปตบ Essence น่าจะแรงสุดนะสำหรับผมนะ แป๊บนึงนะเพื่อน โอเค Essence IE ไปเลยนะเกมนี้นะครับ เน้นแรงขั้นสุดแล้วเราก็ ไปดูว่าชิ้น 3 เนี่ย เราจะซื้ออะไรระหว่าง Immortal Shieldbow นะครับ กับไอเทม Mystic ชิ้นอื่น ต้องรอดู แต่ว่าผมจะขึ้น 2 ชิ้นนี้ไปก่อนเลยนะครับ เอามาระเบิดต้นเกมหนักๆ ตอนนี้เขาไม่มีแฟลชทั้งไคสะแล้วก็คาม่า ถ้า jungle อีกฝ่ายไม่โผล่ตัวผมก็เล่นไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้าโผล่ตัวปุ๊บเลนล่างระเบิดแน่นอน ล่างตายแน่นอนนะครับแต่ยังเขียด แต่ยังเขียดแน่นอนนะ โอ้ อะไรวะน่ะ ผมใส่สุดได้เลยวะเนี่ย ใส่สุดได้เลย โอเค เอาแค่นี้ก่อน พอประมาณ พอประมาณนะครับ ได้มา1 kill ผมบวกชนะอยู่แล้วนะ เพราะว่า item เรานำเยอะอยู่นะ อันนี้ตอบเผื่อมีคนสงสัยนะครับ Draven คู่กับตัวอะไรดีนะครับ Draven เนี่ยจะคู่กับตัว buff ก็เก่งนะครับ อย่างเช่น แต่ว่าไม่ใช่ buff แบบ buff จ๋านะ ไม่ใช่แบบพวกลูลูอย่างเงี้ย พวกลูลูไม่เก่งนะครับ จะเก่งกับพวกนามินะครับ นามิ ยูมิ อะไรพวกนี้เก่งอยู่นะครับ ปัดออกให้หน่อยเพื่อน โอ้ต้องแลก kill อะ โอเคต้องแลกว่ะเฮ้ยจริงๆส่วนชนะน่ะ ปักวอร์ดให้ creep ช่วยตีโอ้ไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรเนี่ยมัวแต่โมตะกี้ แต่ก็แลก kill มาได้อยู่ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่นะครับ ตะกี้ถึงไหนละถึง ยูมินามินะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวแบบชงตัวแบบตบนะครับตัวตบเลนก็จะเป็นพวกเทรดนะครับ เทรดนอติลุสนะครับ ไป บิดแข้งคือเก่งมาก เทคนิค Draven เนี่ยหลายๆคนอาจจะ สงสัยวิธีการเล่นนะครับเทคนิค Draven จริงๆคือต้องเล่นให้บ่อยนะครับ ถ้าคุณเล่นบ่อยแล้วคุณชินกับการรับขวาแล้วก็คือคุณเล่นเป็นแล้วอะ มันยากที่สุดคือการรับขวาเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ basic ที่สุดสำหรับ Draven <laughs> รับขวานนะครับ แต่ว่ามันต้องรับให้ได้ตลอด ถ้ารับได้แล้วก็ที่เหลือก็คือการคำนวณ damage ละแล้วก็ที่เหลือเพื่อนชงครับ ถ้าเพื่อนชงสวยได้ kill ก็คือโอเค snowball ชนะเกมประมาณนี้ แนวคิดนะครับแนวคิดการเล่น แต่ถ้าไม่มีอะไรจริงๆก็ฟาร์มไปเรื่อยได้ตัวมันอะ แต่ถ้าฟาร์มจนแบบ late game อีกก็ไม่คุ้มเพราะว่าตัวอื่นเก่งกว่าสำหรับ ADC นะ แฟดมีต้องแฟดนะเพื่อนโอเคแฟด ผมสวนให้เพื่อนนะ ตายปะ ติดเลยตาย สวย triple kill โอ้ชัดตะกี้ โอ้ nice สู้ nice สู้ เขาพิมพ์ nice สู้เลยวะช็อตนี้ต้องอาจจะต้องกลับนะครับ อยู่ต่อไม่คุ้มละ โอเคเก็บ stack สักนิดนึง โอ้เขาแอบมาดันเลนว่ะทุกคนผมอาจจะต้องอยู่นะครับช็อตนี้กลับไม่คุ้มมากๆบางที หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมช็อตนี้ไม่กลับนะครับเดี๋ยวก็ตายหรอกเหมือนใน stream <laughs> มันกลับไม่ได้มันกลับไม่คุ้มนะครับช็อตนี้นะครับ เลเวลก็สำคัญเลเวลแล้วก็ เงินนะครับ wave หนึ่งมันก็เกือบได้1 kill เลยนะ สำคัญอยู่ ก็เลยต้องรับ wave ก่อนกลับบ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวออก IE แรงๆไปเลยนะ คือมีคนมาชงอยู่แล้วนะเกมนี้นะครับผมก็เลยออก IE นะครับตัดสินใจออก IE เลย โอ้ สวย หิวหิว ผมว่าตอนนี้หลายๆลีกก็กำลังฝึกตัวนี้กันอยู่นะครับเพราะว่าเป็นตัวตบ meta ตอนนี้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกจินเลนล่างแอดเลนล่างอย่างเงี้ยโอ้โดน Draven กันหมดนะ แอนดี้เลนล่างอย่างเงี้ย ไม่มีใครรอดพ้น Draven นะฮะ โอเคมาดิ อันนี้ no fat ไม่ใช่ no ulti หิวอยากได้ค่า โอเค โอ้ wave โอเคเราไม่ทัน wave แล้วเราช่วยเพื่อนตีมังกรเลยแล้วกันนะครับ ช่วยตีไวอยู่ตัวนี้ ถ้าไม่ทัน wave แล้ว ทีมเวิร์กจัดเขามาช่วยเราเราก็ต้องช่วยเขาตีมังกร โอ้ยเสียดาย โอ้เสียดายนะอันนี้มา
Turret plating will fall soon.
แต่ตะกี้ผม แอบคิดอยู่ว่าจะได้หมดเปล่าวะ โอ้โห มันมาเลยล่างโคตรเยอะเลยว่ะ แต่ผมไม่ได้เล่นง่ายๆเลยวะ เอาจากการหลอจากการหลอ จากการหลอ โอ้ตายตายตาย
Slain.
โอ้ตาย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  หายหน่อยเพื่อน อุ้ยเกือบตาย
Unstoppable. An enemy has been slain.
โอเค โอเคได้คิว ไอ้ป้อม first turret โอเค perfect
Destroyed a turret.
เดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับจังหวะนี้เราต้องไปด้านตรงกลางละ อันนี้ลึกไปนะต่อให้ เล่นได้ผมก็ไม่เอานะ ไกลไปหน่อย โอ้สวยนะเอาตีตัวหน้าก่อนนะครับจังหวะนี้ต้องตีตัวหน้าก่อนโอ้แต่ลึกไปปะ เพื่อนมาเพื่อนมา โอเคไอเลีย หลบได้ หลบไปด้วยรับขวานไปด้วยหลบไปด้วยรับขวานไปด้วยหลบไปด้วยรับขวานไปด้วย
Double kill.
ไปไหนแล้ววะ เอ้าเจอพอดีจ้าเอ๋
Ace.
ถ้าเอาเทคนิคพิเศษในการ kite Draven นะครับ คือตอน teamfight เนี่ยเรากด F1 ค้างไว้ด้วยนะ ถ้า <laughs> แต่มันต้องชินนิดนึงอะผมไม่ได้จะบอกว่ามันต้องทำตลอดนะครับ แต่ว่ามันต้องรับขวานไปด้วยไง มันจะช่วยในการหลบนะครับ เป็นเทคนิคสำหรับผมนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นกันหรือเปล่านะครับ แต่เวลาผม kite ผมจะกด F1 ค้างไว้ด้วยตลอด โอเค ตอนนี้ damage เราค่อนข้างจะพอแล้วนะครับ ผมจะออกเป็น Immortal Shield Bow แล้วกัน จะได้ตายยากๆขึ้นมานิดนึง ครับ แต่จะเอาแรงกว่านี้ก็ได้นะจริงๆแล้วนะครับ แต่ผมเอาแค่นี้แหละ เพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้จะแรงยังไงแล้วอะ แรงจนไม่รู้จะแรงยังไงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านนะครับ ได้ item Mystic ละ Immortal Shield Bow แต่ถ้าเกิดแบบนี้จริงๆแล้ว บางคนอาจจะมองว่า GA ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมคิดว่า Rapid Fire เนาะ แบบแค่เขายืนอยู่กลางเลนอย่างเงี้ยเรา เดินเข้าไปปาครึ่งหลอดแล้วเราเกิดมากเลย
Your team has destroyed a turret.
ไม่น่ามีใครฆ่าผมได้แล้วนะตอนนี้นะครับ นอกจากแบบว่าผมเดินเข้าแหลมจริงๆอ่ะน่าตาย แต่ถ้าไม่แหลมเนี่ยผมว่าน่าจะไม่มีใครฆ่าได้ละ เอา damage ไล่ฆ่าคนอื่นเลยสบายเลยนะครับตอนนี้ สบายแฮ อย่างนี้สบายแฮ
Shut down.
ลองเชิงหน่อย ลองเชิงกับไอเรียหน่อย ลองเชิง ลอง damage หน่อย ปุ๊บหลบไปทีหนึ่งโอเคชนะละ สะบัด สะบัดบ๊อบ สบายแฮ
Ally has been slain. Legendary.
อ่ะแล้วก็มีเทคนิค3ขวานนะครับสำหรับ Draven นะครับ คือเราถือ2ขวานแล้วเราปาทีนึงก่อนแล้วกด1นะครับ มันจะมี3ขวานมาให้นะครับแล้วเราก็เก็บแบบ ตึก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 แบบปวดหัวเลยครับ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าผม4ขวานได้แต่ว่านั้นน่าจะเป็นในความฝันนะ มากสุดน่าจะ3ขวานครับ คือปาออกไปทีนึงก่อนนะครับ เป็นเทคนิคนะ ปาทีนึงก่อนเนี่ยแล้วกด1มันจะได้3ขวานนะแล้วก็กด W รัวๆแบบเก็บแบบ ปวดหัวเลย อันนี้เป็นเทคนิคขั้นสูง แม้แต่ผมเองก็ไม่ค่อยทำนะครับ ปวดตาไม่ใช่หรอกตาเหล่ เล่นแล้วตาเหล่นะ ถ้าผมไม่ออก Quicksilver เกมนี้ผมต้องกลัวแอนนี่ไปทั้งเกมไง ก็เลยต้องรีบออก ไม่งั้นเราโดนบึ้มบั้มอะ บึ้มบั้มเราตายเลยอะ ผมว่าช็อตนี้ไอเรียน่าจะ ดันลึกนะครับ ผมพอเดานิสัยออก เนี่ย มาละเดินมารอเลย เดินมารอเลยครับเดี๋ยวรอจังหวะเขาตีนี่แหละ
Ally has been slain.
ต้องตีป้อมนะครับเดี๋ยวผม ulti เปิดเพื่อทำ damage นะครับรอ stack passive เขาหมดด้วย สะบัดออก
Legendary.
โอเคน่าจะได้แค่ turret นี้ไหม
Has destroyed a turret.
ผมว่าถ้าต่อนี่น่าจะโยนแล้ว กลับดีกว่านะ มีมังกรเกิดด้วยครับถ้าผมไปต่อน่าจะโยนตะกี้ สามขวานปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ต้องกด W รัวๆด้วยนะคนดู ไม่งั้นมันจะ auto ไม่ทันนะครับ มันจะเก็บขวานไม่ทัน ขวานมันจะทับซ้อนกันครับ โอ้ โอ้มันผิวมันผิวมันผิว ต้องอยู่กับเพื่อนก่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะเงินเยอะนะครับไม่งั้น ถ้าเพื่อน บวกกันแล้วไม่มีเราอยู่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์แพ้ เงินผมเยอะผมก็อยากไปกลับไปซื้อของ
An enemy has been slain.
โอเคสวย สวย
Double kill.
เห็นได้เลยนะครับ เห็นได้เลยเห็นได้เลย อ่ะ
Your team has destroyed an inhibitor.
เต้นด้วยเต้นด้วย อ่ะ
Your team has destroyed a turret.
นี่นะครับตัวของ Draven ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีแนวคิดประมาณนี้ก็ไปลองเล่นดูกันได้นะครับกำลังฮิตเลยตอนนี้กำลังติด meta เลยนะครับ
Someone has disconnected.